Fuck the whole universe. I'm not afraid. I'm not afraid to take a stand. Take a stand. Everybody, everybody, come take my hand. Come take my.
เข้าเมืองแล้วเตรียมคนละต้นไม้เลยได้แน่
แต่ว่านี่
หน้าแล้วอยู่ตรงตึกส้มแล้วหินตึกส้มแล้วจะวิ่งเข้าตึกส้มเนี่ย
ตายหนึ่ง
รอมันใกล้ๆค่อยยิงนะเว้ยค่อยนะเว้ย
เอากูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อยู่กันนี่มา
เอาสไนก่อนเอาสไนก่อนให้มันปวดเลย
รอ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 
แชมป์เมื่อกี้ไม่ไม่ยิงมันวะ
กลับมายิงแล้วไง
เป๋าใหญ่เป๋าใหญ่
ตอนแรกนึกว่าโปรเทคไงกันก็ตายหมดเลยตรงนั้นนะสามตัว
ตอนนี้จะวิ่งเข้าไปอยู่ในพุ่ม
เข้ายาก
ไม่ต้องเอ้ยอย่าให้มันเห็นเว้ย
เดี๋ยวกูซ้อนอยู่หลังพุ่มนี้
สไนอยู่ไหนวะ
อะไรยิงเอ็มอ่ะ
ตอนนั้นอยู่
อยู่บนหินนะอยู่บนหิน
เอวีดีตายไอ้เหี้ยโอ้
ประมาณสิบสอง
ฟังกูฟังกูตึกส้มส้มดันไปเลยไปเลย
เอวีดี
เดี๋ยวไปหน้าเตรียมมาดัก
ต้นไม้มีดักต้นไม้
จากต้นไม้
โอ้โหเหี้ยหัวแตกเลยสัตว์
รอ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 ใจเย็นรอรอรอเอาเพื่อนข้างหลังดันให้เน่งเน่งรอเราเลยเฮียยากเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นน่ะดิทำ
ไปยาก
ให้เพื่อนทางซ้ายอ้อมไปให้เพื่อนทางซ้ายอ้อมไปใจเย็น
เออยิงโดนเอวีดียิงเอ้ยโดนทนายยิง
ตายเนี่ยตายตายใครอยู่ทางซ้ายอ่ะซ้ายมือ
เจฟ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 
ใจมึงเลย
ไอ้สไนดีแน่เลยว่ะ
ไปดิไปดิไปเลยไปเลย
เฮ้ยทำไมได้
ขโมยตายเจ็บ
สวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมั้ง
ตายแตกกูได้ขนาดไหน
ตาย
ตายปะ
ตาย
เหลือมึงกับมาตัวตัวละ
ตายตาย
สวยนาน
การการข้างหน้าสามตัวเลยการสองตัวสามตัวนะ
เกิดมาเกิดมาเจ็บเจ็บระวังข้างหลังดันเข้ามานะจากเมืองอ่ะดูดีๆได้สไนดิไปก่อนก็ได้ดิไปเลย
โอเคพี่ดีละดีละ
ไอ้ป้า
ไปเก็บไป
เจฟนี่ได้บ่อยเว้ยเจฟเนี่ย
โอ้ยเพิ่งได้วันแรกเนี่ย
สไนสไนที่เจฟให้มาวันนั้น
เฮ้ยเจอ
ตกแล้ว
โอ้โห
ตกแล้ว
เออ